สวัสดีครับนะ เออน่าจะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แดงกับดำเหมือนกันเนาะของผมเป็น icom UV เก้า เจ็ด อาร์ นะครับ ถามว่า VOX อยู่ตรงไหนนะครับ เปิดเครื่องเข้ามาครับนะครับ แล้วขึ้นคำว่า VOX นะครับนะฮะวิธีการกดหา VOX ว่า VOX อยู่ตรงไหนนะครับ ท่านกดที่ไปที่เมนูครับนะครับนะครับ แล้วท่านไปกดคำว่าเลขสี่นะครับไม่มี VOX นะครับนะโอเคเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันมองไม่เห็นครับ กดเมนูครับ เมนูนี่ครับ เมนูติ๊บเข้าไปครับ ไปกดที่เลขสี่ที่คำว่า VOX เนี่ยครับนะครับ VOX เสร็จปุ๊บเห็นไหม VOX มันอยู่สี่ครับถ้านี่คือลูกศรลงลูกศรขึ้นนะเลื่อนลงมาครับ ถ้าจะถ้าจะตั้ง VOX ครับ ติ๊กไปที่เมนูอีกรอบครับ ให้ตัวลูกศรมันลงมาครับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ จะ off ทันทีครับ โอเค เราจะออกหน้าเมนูอย่างนี้ได้ไงได้ไงครับ ก็คือกดเมนูอีกรอบหนึ่งครับ ลูกศรมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนครับ แล้วกดเครื่องหมาย X ออกครับ นี่ก็คือ VOX ไม่มีละ VOX ในหน้าจอเมื่อกี้อ่ะมันมันมันขึ้นอยู่ S แล้วก็ VOX นะครับ โอเค แล้วเราจะเข้ายังไงครับ เข้าไปตั้งค่า VOX เมนูครับหนึ่งทีครับนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ เพื่อเลื่อนลงมานะครับเมื่อเลื่อนเสร็จปุ๊บนะครับ กดเครื่องหมายลูกศรขึ้นครับครับ กดลูกศรขึ้นครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นเลขสี่ครับนะ เมื่อกี้มันเลขสามอยู่นะเลขเลข off อยู่นะเนี่ยเนี่ย off ได้ครับ มันได้ถึงอะไรครับ มันได้ถึงนี่ครับ นี่ถึงสิบครับ โอเคนะโอเค เริ่มที่ที่ off ครับนะเพราะเราอยู่ตั้งค่าจะตั้งค่า VOX ครับ ผมจะเลื่อนไปอยู่ระดับประมาณเลขสี่ครับ หรือเลขห้าครับ โอเค กดเมนูอีกทีครับ เพื่อให้ลูกศรในตรงนี้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ ออกจากโปรแกรมครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ VOX มานะครับ แค่นี้นะครับ VOX ในการตั้งค่าของตัว icom UV เก้า เจ็ด อาร์ สองบรรทัดนะครับ ผมมองว่าวิทยุสองบรรทัดส่วนมากจะเหมือนกันครับ ตั้งค่าเหมือนกัน มันจะมีคำว่า S แล้วก็ VOX ขึ้นมานะครับ แถวบนแถวล่างนะครับนะเราตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับของ VOX นะนะเลขสี่นะครับ เมนูและก็เลขสี่นะครับนะครับ ผมขอบคุณครับผม